เอสตราด้าเผย ประทับใจในการไปเยือนญี่ปุ่น โดยล่าสุดนั้นฮวน ฟรานซิสโก้ เอสตราด้าได้ไปเยือนประเทศญี่ปุ่น และ FC ก็ได้การต้อนรับอย่างอบอุ่น เนื่องจากแฟนๆได้ยกย่องเขาว่า คือหนึ่งในแชมเปี้ยนที่ดีที่สุดในปัจจุบัน เอสตราด้าเองได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ในการชกระหว่างคาซึโตะ อิโอกะ กับทางโจชัวฟังโก้ในไฟล่าสุดที่โอตะซิตี้เจเนอเรลจิมเนเซียม โดยเมื่อเอสตราด้ามาถึง เหล่าผู้คนที่จำแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC ได้ ก็รีบเข้ามาทักทาย ถ่ายรูปกับเขา พร้อมกับมีการแจกลายเซ็น ก่อนที่จะมีการโชว์ของอิโอกะและฟังโก้ รวมไปถึงทางเอสตราด้าก็ขอเซลฟี่กับเหล่า FC ชาวญี่ปุ่นหลายสิบคนอีกด้วย เพื่ออัพลงโซเชียลมีเดีย เอสตราด้าเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญในค่ำคืนนี้ ซึ่งเป้าหมายของเอสตราด้าคือการรวมเข็มขัดในพิกัด 115 ปอนด์ให้เป็นหนึ่งเดียว และเขาก็ท้าทายผู้ชนะระหว่างอิโอกะกับฟังโก้อีกด้วย ซึ่งการมาที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ของเอสตราด้าได้รับการต้อนรับอย่างดี โดยทางโรเบิร์ตกาเซีย เทรนเนอร์ของโจชัวฟังโก้ ได้กล่าวว่า การพบกันของเอสตราด้ากับโจชัวฟังโก้จะค่อนข้างง่าย และยอดเทรนเนอร์รายนี้ก็หวังว่าศิษย์รักของเขาจะได้ชกล้มแชมป์กับทางเอสตราด้าในไฟต์ต่อไป และท้ายนั้นเอสตราด้าก็ได้กล่าวชื่นชมทั้งอิโอกะและฟังโก้ว่าเป็นคู่มวยที่อยู่แนวหน้าของรุ่น เอสตราด้าเองจะใช้เวลาพักผ่อนประมาณ 2-3 สัปดาห์ ก่อนที่เขาจะกลับไปฝึกซ้อม และกำหนดอนาคตในอาชีพชกมวยของเขาต่อไปนั่นเอง